สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมโปเกมอนภาค X นะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสู้กับยิมสองนะครับ สถานที่ที่ผมอยู่นะครับผมอยู่ที่ Cyllage City นะฮะ ก็อยู่ภายในยิมแล้วนะครับ ก็ทำการไต่จากชั้นล่างนะครับขึ้นมาชั้นบนนะฮะ ฝ่าเทรนเนอร์มากมายนะครับที่ดักรอเราอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะเผชิญหน้ากันแล้วนะครับกับ Gym Leader อ่ะโอเคครับ เข้าไป battle เลยดีกว่า ในเวลา challenge กันแล้วครับพี่ แหมมีขยับไหล่โชว์ด้วย Gym Leader ก็คือ Grant นะครับ มาในเวลา fight แล้วนะฮะ ภายในยิมนี้นะครับ ชนิดหลักๆนะครับ จะเป็นประเภทร็อกนะฮะ แต่ในความร็อกนะครับ ก็จะมีการผสมนะครับ อย่างอามารุสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นร็อกและไอซ์นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยแพ้ท่าต่อสู้กับเหล็กนะครับ จะทำ damage ได้แรง รองลงมาก็จะเป็นน้ำพืชดินและหินนะครับ แต่โปเกมอนของผมนะครับ ก็คือมาฟ็อกซี่นะฮะ ไม่มีท่าดังกล่าวเลยนะครับ มีแค่พลังจิตนะครับกับท่าไฟ แต่เนื่องจากเลเวลของผมมันสูงไง มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ มา let's go ขอใช้ท่าพลังจิตโจมตีเลยนะครับ โจมตีเข้าไป ลงไปนอนกองกับพื้นหายไปเลย อัพเวลด้วย ขอบคุณมากครับ ผมขอไม่เปลี่ยนตัวนะฮะ จะใช้มาฟ็อกซี่ไปเลย เขาส่งจิโกลัสนะครับ เป็นประเภทล็อกและ dragon นะฮะ แพ้ทางท่าน้ำแข็งต่อสู้ดินมังกรเหล็กและ fairy นะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีเช่นเดียวกัน ดังนั้นเอาท่าพลังจิตไปกินเหมือนเดิม ไซช็อค อ่อนแรงแพ้ไปแล้วนะฮะ นี่แหละความต่างของเลเวลนะฮะ ได้เงินรางวัลมา สี่พัน นะครับ และแล้วก็ได้เข็มกัดคีฟมาแล้วนะฮะ เข็มกัดนักปีนป่าย แล้วก็แนะนำนะครับให้โปเกมอนของเรานะครับ มีเลเวลมากกว่า สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ในการเผชิญหน้าที่ต่อไป แล้วก็ได้รับ ที เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ ท่าล็อกทูมมานะฮะ ฉากหลังนี้คือแบบสวยงามมากนะฮะ ดูซะก่อนอลังการงานสร้าง อืม ธรรมดาที่ไหน มีน้ำตกอยู่ข้างหลังนะฮะ พร้อมกับสายรุ้ง โอเคครับ ได้เวลาแยกย้ายจากสถานที่อย่างนี้แล้ว มา ไปลงมาข้างล่างก่อนนะฮะ นักปีนป่ายอันดับเจ็ด <laughs> อันดับหนึ่งคงไม่ไหว สไลด์ลงมาเลยนะฮะ อ่า ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเมืองสักนิดนึง ออกแล้วครับตอนนี้ฝนก็ตกด้วย ตรงนี้ก็มีเส้นทางนะฮะ ผมว่าผมต้องปั่นจักรยาน ขึ้นไปข้างบนเลยนะฮะ เส้นทางนี้ค่อนข้างจะยาวอยู่นะฮะ ปั่นเล่นได้แมป มีเส้นทางไปต่อนะครับ ก็คือถนนเลขสิบนะฮะ อันนี้ อ่า ตรงนี้ยังไม่ไปนะฮะ พาสำรวจเมืองสักนิดหนึ่ง มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ตรงนี้ อ่า โอเค แล้วก็จะมีพื้นที่เป็นทรายนะฮะ มีแม่น้ำด้วย ปั่นได้นิดหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นทางลึกจะปั่นไม่ได้นะครับ ปั่นท่ามกลางสายฝนด้วย แม่ธรรมดาที่ไหน อย่างเท่ไปเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ สถานที่อย่างนี้ เป็นเมืองที่มีฝนตก ในคลิปนี้ผมก็อาจจะมาเพียงแค่สั้นๆนะฮะ เนื่องจากว่า Gym Leader นะครับ มีโปเกมอนน้อยนะฮะ การ battle ก็ค่อนข้างจะไวด้วย ในการผจญภัยครั้งต่อไปก็คือฝ่าเส้นทางถนนหมายเลขสิบไป ถ้าใครไม่อยาก battle นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยง จังหวะที่เขาหันหลัง เราก็ต้องรีบจุกนะฮะ ชวาบอย่างเงี้ยหนีออกไป <laughs> ไม่อยาก battle ไง แต่ในที่สุดก็ต้อง battle จนได้นะฮะ แต่คุณป้าท่านหนึ่งนะฮะ ฟูมิโกะนะฮะ ท่ามกลางสายฝนอย่างนี้นะครับ ถ้าไฟนะครับ ก็จะไม่แรงนะฮะ ก็เหมาะการฟาร์มดีนะครับ ในการสู้กับเทรนเนอร์ เดี๋ยวขอกำจัดอีกสักตัวก่อนนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวที่สามแล้วนี่ มีถึงสามตัวเลยนะฮะ ผมขอเก็บให้เรียบก่อน ไม่ได้ละ โอเค จบแล้วนะฮะ นี่ได้เงินมา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะฮะ สู้ทั้งสามตัวให้น้อยจุง ข้างหน้าผมก็จะเป็นสถานที่ต่อไปนะครับ ที่จะต้องผจญภัยต่อนะฮะ เพื่อจะไปที่ยิมที่สามนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็ต้องทำการฝ่าฟันเส้นทางต่อไป แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ